สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แบบว่าส่งเกินๆเนาะ วันนี้ลงมาหลินบ้านปังก็ลงมาหลินน้ำหมูโอ้ยแต่คือขาวๆนี่อยู่ในกล้อง
ฮะ โอ้ยพระวอน
อืมปะลุง
งานเจนาม
หาดอยู่หาดแม่น้ำปะลุงไอ้สุด สุดเจ้าสาว อืมมีแต่สุดงามๆ
สระผมไดผมไม่ชุดจะเช้าพ่อ
<laughs> โตคือบ่เฮียนเลยมึงก็บ่เฮียน
ฮะ
เฮียนแล้วก็ไปตั้งหาดนั่น
เงียนอยู่
อืม มีแต่สุดงามๆปะลุงเอ้ยอยู่บ้านปังพุ่นน่ะ
มีทั้งสุดถอกสุดไทยพี่น้องเอ้ย
อืมอยู่ตู้นี่แฮงก็งาม
มีสุดลาตีพ่อ
อืม
สุดลาตีพ่อ
งามอีหลีเนาะ
มีเบิร์ดคูแบบ
ไป ย่างไปออกนอกพุ่นไป ไปเบิ่งเขาเจ้าตำหูปะลุงโอ้ยตอบแสง อืม หู แต่คือขาวๆนี่แหละ <laughs> เฮาสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตำหูปะลุงเอ้ย
กับต่ำเนาะพี่น้อง
อยู่บ้านปังสี่อันเรียนกันเลย
ต่ำคือมือ
ลายงามอีหลี พื้นเท่าไรว่าจะขาย
อ๋อต่ำ
อ๋อ งามอีหลี เออลายเดียวคือกันเบิดเนาะ
ได้เดี๋ยวพูนทางพูนเด้อ
อืมปะลุงสี่อันเฮียงกันไปเลย หูเขาเจ้า
เออ
ก็คือกันเออก็บ่คือกันปานใดเนาะ
เซลเซลเนาะแต่ละมือมาซุ่มลุมอยู่นี่เป็นซีประชาพี่น้อง
เออเขาอัน งอกบ่ละสาว
เป็นตาสิม่วนนะ
ไม่ไปใส่บ่เหมือนมัน
บ่
คือบ่สาวในเมืองวะ
เขาให้เข้าละว่านนี่
เอาอีเลยมื้อนี้
อู้ ใช่ได้ไปว่านนี่
งามอีหลีปะลุง
มื้อนี้มันก็ไปเฮ้ย มื้อนี้มันก็ไป
เออมันก็ไปไปน้ำอ้าย
สี่หูเรียนกันไปเลย
เอามาใส่เห็นยังไง
มาเชื่อ
ฮะ
เอามาเชื่อ
แค่ตีนบ่
คือมันแหละ
เออ อันนี้พื้นหนึ่งบ่ ป๊าดตัวยาว
<laughs> ยาวอีหลีเนาะ
เพื่อจะได้พื้นหนึ่ง
ต่ำเขาเจ้าต่ำให้เขาเจ้าพื้นเท่าไหร่ซะ พื้นหนึ่ง
พื้นเท่าไหร่บ่ยาย
คือสิบสี่แล้วเราสาว
พื้นสิบสี่พันกีบ
พื้นละสิบสี่พันบาทเพื่อสิได้เอาพื้นหนึ่ง
เพื่อจะได้พื้นหนึ่ง จะใส่เพื่อพยายามหลายเติบ
ไปพุ่นแล้ว
<laughs> มื้อหนึ่งนี่ได้จักพื้นกะว่าต่ำนี่
บ้านเฮาบ่มีงานทำเหรอเนาะ
ที่บาทนะ ตะกี้ตัวหาที่บาทว่าเป็นแบบนี้บ่
อันนี้แล้วพี่เอ้ย
อันนี้แล้ว
มื้อหนึ่งนี่ได้บ่พื้นหนึ่งนี่
ลงรุดลง
นี่หยังจังหวะ
ได้
อ๋อ
งามอันนี้แต่ละลาย
คักแน่เบิ่งมันคักได้งามนะ
อ้าบ่ได้มีแต่พื้นงามๆ
มันงามแต่สินผู้ตั้มหูก็งามก็เว้าไปกว่านะ
คุณน่ะ
เนาะ <laughs> ย่องแต่สิ้นบัดผู้ต่ำเพิ่นบ่ย่องบ่
เฮ็ด
เจ้าหูก็งาม
อืม
เพราะว่าสาวพรก็ดังตายเด้
<laughs>
โอ้ยค่าโตสมองเลยเจ็ดเจ็ดล้าน
โอ้ย สะพอนนะพี่
เออ
ไอ้ปุ้ยแล้วติดตามดี ว่ามันแต่ช้าเจ้านี่นะ
มาเหยียบอยู่หลุมมาลงแบบว่าให้มันขึ้นหลุม
ว่า ตายยังเอาไปอันถูกแขนอบจ
ให้มันงะออกเนาะให้ ผายงะออกแล้วเราก็สอดเข้าไป
อืมไปเบิ่งลาย ไปเบิ่งลายสิ คนละลายได
คนละลายบ่
อืมพี่ครับเบิ่ง คนละลาย ลายกันซื่อ
ไปรีวิวขายสินค้าให้เขาก็ดังก็อันได้จมู
อืม ลายที่สองตัวนี้
เดี๋ยวนี้วะ
ตัวละลายที่สาม มีแต่ลายงามๆเนาะ
ตากะตะบ่เห็นหงนี่แล้วบ่แล้วละแย่สามแย่สี่ สี่ตากะ
อืม
เอ๊ะ
ใครอยู่จะมีแว่น
อืม
ไปซื้ออันน้ำมันทาผิวอันหาร้อยมาทาลูกว่าโอ้ยไปเห็นสีขาวเด้โอ้บ่ขาวกับใครก็สาวพรอยู่ดอก
แว่นกับมันอันนั้นแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นหนวดอะไร
แต่พอนะว่าบัดซื้อคนกับใครเป็นละบอก
จะจากพื้นใดๆเลยนะ
โอ้ยห้างก็แต่แปดแต่เก้า
โอ้
เออ
แต่แต่เก่าพื้นเลย
โอ้ยบ้านเมืองเขาแหกบ่ได้เด้อ
แสนปลายแล้วนี่เนาะ
โย่
ยังแต่ฉันเด้อบ่ทันได้แหกยังบ่ฮอดชุดอยู่
เอา
แต่แต่เก้า นี่ลายนำไปเดียด
ข้ามันสิฮอดเช้าเลย
ลายนะ มันเป็นธรรมดา
มันแม่นบ่แย่กว่า ควรมันละมุน
อู้สีหนาวๆเลยบัดนี้
ต่ำไปชุดแค่แล้วก็งูเกาะเขาแล้วกลับมาอีก
ลมมาเลยที่หนาว ปีไหนจะคุณนะทำพนาเนาะ เออค่ะคุณจะ
โอ้
แกงกันได้กว่าเก้ากว่าก้อน
มันหนาวเนาะ
เรียนบ่อยู่แล้วนี่
อือฮึ
มันเป็นอะไรเลยนี่ มันบอกเขา
มาเล่นอยู่บ้านปังมื้อนี้ปะลุงเอ้ย มาคนเดียวมาเล่นนำหมู่มื้อนี้
โอ้เดี๋ยว ว่ามันบ่เขามาหมู่มัน ไปน้ำหมู่ใหม่
โอ้เชียนเย็นแท้ได้มื้อนี้เนาะ
ลมแรง
แบกไปนอนป่ะ
ตำแบบนี้มันก็ม่วนแล้วเนาะ
ก็สะอ่อนนะคะแซวโอ้โห
สามสี่หูผู้เต็มอยู่
ได้ยังจะว่าเป็นนอน
อืม
ห่วงในแมงวันน่ะ คงอยากลุกควมลงไปหามัดไว้เรียบร้อย
ลายนี่ก็งาม
มีแต่ลายงามๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปเบิ่งห้องสิ โอ้ยสีหนาวๆเถอะเด้
<laughs> ตำขายให้เขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้ามาจ้างป้าลุงเอ้ยพื้นละสิบสี่พันกีบ เป็นเงินบาทประมาณเท่าใด เพิ่นเงินลงก็สี่สิบบาท
สี่สิบห้าสี่สิบห้าบาท
สี่สิบบาท
โอ้
เออเกือบฮอดห้าสิบบาทพู้นแหล้วเนาะ
อืมเกือบห้าสิบบาท
เกือบฮอดห้าสิบบาทพื้นหนึ่งเพื่อสิได้ก็บ่แม่นของง่าย เพื่อสิแล้ว
ว่าสิได้พื้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
คือว่าแหละ ใครก็บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ
ไอ้บ่มีแนวเฮ็ด
แม่นเขาเจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดเขาเจ้าก็ตำขายแบบว่า ทางบ้านบ้านอื่นมาจ้างตำหั้นนะป้าลุงเอ้ย
คือเฮาแต่บ่มีเออบ่มีแล้วเอา
ผายก็ผายเขาเจ้าเลยเนาะ
ขายข้าวเจ้าตำซื่อๆตำ
เขาเจ้าซื้อเบิด แบบเขาเจ้าลงทุนให้ตำหั้นนะป้าลุง แบบจ้างตำซื่อๆเขาเจ้าไปขายก็ประมาณพื้นละ สองร้อยบ่จ๊ะ
สองร้อยห้าสิบพัน
เขาเจ้าเอาไปขายต่อแบบมาจ้างตำซื่อเขาเจ้าลงทุนให้เบิดประมาณนี้ มีแต่ตำซื่อๆ มีแต่พื้นงามๆป้าลุงเอ้ย ไม้เหยียบอยู่หลุมเราก็เหยียบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไปนี่ไปพักนะไปฮอดท้ายเลยเนาะ
เอาเมื่อกับแกใช้ทงอย่างใช้ตู้เย็นเลย ยามอยากต่างกับมาโฮมใส่กัน เฮ็ดแบบตลาดน้อยแต่เมืองแล้ว
มันเป็นเนื้อตลาดนัดนะ
มีแต่ลายงามๆสี่ สี่ผูกเขาเอิ้นว่าผูกป้าลุงเอ้ย สี่ผูกเรียนติดกันไปเลย หลายคนตำนำกันก็ม่วน
เออ บาดที่พิษไล่ไปที่มาพิษที่นี่บ่เนาะ
อืม
โอ้ยเอามาต้องพุ่งอยู่แล้ว
ตามไปตามมากับพิษลายบอก
นี่นี่นี่
<laughs> มันอันนั้น ได้อยู่
เป็นหาจะว่าจะ
อุ้ยเด่นใหญ่ๆค่ะ
อืม อืม คุณจะได้คิดว่าพอไฟขึ้นไม่ตัดว่า อยากคิดลาแต่เฮแต่คิดผิดเนาะ
เป็นว่าสิบ่ได้
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อปะลุง
เฮ้ย
พ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี
แท้ อยากได้จะครบ